สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาอยู่ช่องหมูน้อย แชแนล อ่ะ เออคือเราวันนี้เราจะมาเล่นเออเกมอันนี้สามก๊ก อะไรอุมากอสองนี่แหละ ลงมาละคร อ่ะ แล้วเราก็กดเริ่มเกมเวลาทำอะไรเสร็จนะ อันนี้ตื่นแต่เช้ามากถ่ายคลิปเนี่ย รอแล้วกดไปอีกทีนึงแล้วมันมาอะไรใช่ไหม พอเข้ามามันจะไม่ได้เป็นวันนี้อันนี้เราเวลเราอยู่ ฮะ
สู้
ลืมบอกไปเวลาเราสุ่มตัวละครเนี่ย เรากดเข้ามาที่ตรงนี้ ร้านเหล้า กดเข้าไปเลย แล้วก็มากดที่ขุนพล มันจะสอนเล่นอยู่ นะอันนี้กดกดกดเลยอะไรอย่างนี้
แมงเม่าบิน
ไม่ต้องถามนะคืออะไร เจ็บคอ จะมอบความ ปิด ก็กดไปอีกทีหนึ่งกดตรงนี้ ก็รับพลัง ยืนยอมรับนะ นี่เนาะ กดไปที่จดหมายนะ อีกที ไม่มีอะไรก็ อืม ยุงกัด
หนึ่งในใต้ล่าไม่ใช่ข้าแล้วจะเป็นใคร
นะ โอ้ อ่ะ เราเห็นมากกันแล้วนะ กดถูกใจไปเลย อันนั้นนะ เวลาก็จะ ต่อไปเป็นรีไซเคิลเนาะ นี่เพิ่มอัตโนมัตินี่เรา เพิ่ม ถ้ามันไม่มีจุดสีแดงก็ออกได้เลย อืมรางวัลรับ โปรโมชั่นเนี่ยที่มันแบบเติมเงินเราไม่ต้องอะไรนะทุกคน นี่อ่าเป็นโบนัส วี ไอ พี เนาะรับเลย ไม่มีอะไรละ แล้วก็ เห็นตรงนี้ไหมเรากดเข้าไป เนี่ยแล้วเรากดใช้ปึ๊บ ใช้ปึ๊บ นี่ก็จะมี ลังโจรนะ แต่ว่าพอเข้ามาในลังโจรเราจะยังไม่เปิดโอเค <coughs> เจ็บคอไม่ได้อะไรนะทุกคน วันนี้จะพูดเบาหน่อยเพราะว่า สู้ไปเลย
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
เพราะมันได้เลเวลนะตรงนี้ ข้างๆเห็นไหมที่เราตั้งชื่อไว้แล้ววันนี้มันจะมีเลเวล อันนี้เลเวลยี่สิบห้าแล้วยี่สิบหกแล้ว
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
นี่เลเวลยี่สิบเจ็ดแล้วโอ้ ที่เรามาไม่มีจุดประสานนะอันนี้มีจุดประสานนะทุกคน โอ้ ไปเลย
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน ติดไม้ติดมือ คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
ยุง ยุงเยอะเลยทุกคน อันนี้ที่จะ
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน ติดไม้ติดมือ
อันนี้ที่ใครมีรังโจรก็คือ
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
หมายถึงการฟาร์มเลเวลนะทุกคน ฟาร์มเลเวลและฟาร์มของ ตัวนี้ที่ใครเข้ามาแล้วใช่ไหม
สายฟ้าหมื่นเกี่ยว
ที่ใครยังไม่มีอันเนี้ยเอาซื้อมาแล้วก็มาเติมมา ตั้งไม่กี่บาทหร พี่อ๋อไม่รู้ อันนี้แม่เติมให้
ร้องไห้หมาป่าคำราม ทำลายไร้ขอบ
ให้กดรับเลย กดประสานโอเค กดประสานกดนี้ ประสานกดนี้ กดไปเรื่อย
พอเปล่าผ้า
พอ
เครื่องขึ้นรถก่อนลุก อ้าวไอ้โธ่ล่อเกงมาเฮ้ยยืมเงินเว้ย โธ่ไอ้ตูดหมึก คิดว่าเป็นเสื้อ อืม
นี่ครับ นี้ รีไปเลย ไอ้ที่มหัศจรรย์ไม่ค่อยเกี่ยวนะทุกคน
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
พอมหัศจรรย์มาลง ถ้าเลเวลที่แปดเราจะเอาตัวลงนะทุกคนอันนี้เราเลเวลที่
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
ที่เจ็ดแล้ว
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน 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 ติดไม้ติดมือ
มันจะพอนี่หว่า
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
พัดหนีไป
สายฟ้าหมื่นเกี่ยว
พัด
พ่อจะเอาไปทำไมอ่ะ
ไปดึงน้ำสิ
พ่อมีเครื่องใหญ่แล้วไม่ใช่หรอ
เย้
เครื่องใหญ่ก็ดึงได้นี่เครื่องเล็กเอาไปทำไมหนักหนาสาหัสอะไรจะเอาไปทำไมเหรอ
เอาไปดึงทอยที่หน้าขนำไง
ไอ้หน้าขนำเราอยู่ขนำเหรอ เออเราไม่ได้อยู่ขนำนี่วันนี้เออเข้าใจบ้าง
หนีขยับ
หรืออยู่ ถ้าอยู่ก็จะดีใจมาก
เดี๋ยวดิเดี๋ยวลุกขึ้นดิ
ให้นั่งไหนหนาวแล้วก็แล้วก็ยุงกัดด้วยสองสามตัว
เนี่ยนั่งเนี่ย กัดให้ หำมันลายใช่ มันรู้จัก
ก็ทำไมอ่ะ โอ้ นี่เลเวลที่เจ็ดแล้ว
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
หกคน นี่นะทุกคนก็ตามไปเรื่อยๆอันนี้ ก็สิบร้อยนะคะที่จะถึงจะ
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
ได้ทุกคน โอเค ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
ก็สิบแล้ว ก็ไปก็ก็ ก็ ไม่ใช่ โอเด โอเค
ติดไม้ติดมือ
ให้มันหมดตรงนี้
คนที่ดื้ออย่างข้ายังมีอีกถึงหกคน
อ๋อฮะ เดี๋ยวค่อย แป๊บนึง คันนะ
นั่นเกงในก็นุ่งไว้สิพอด
นุ่งทำไมยังไม่ต้องก็ได้ ให้ใครเห็นไปเถอะ เฮ้ยเขาไม่มีอะไรให้ดูหรอกเห็นไปเถอะ ไม่หักดีปากซะ
สู้ให้รู้แพ้รู้ชนะ
ดีปากคาเดีย
มองชมดอกไม้ในม่านหมอก
ใครชอบใจอ่ะ
ผู้คนในยุคที่วุ่นวายแบบนี้
ไอ้พอดชอบใจอ่ะ
จะมีกี่คนที่จริงใจ
หัวเราะคิกเลยใช่ไหม ไอ้พอดสมหน้าพ่อมันด้วย
ก็มีชุดของยัง
พ่อมันโดนไม้ดีดปากไอ้พอดชอบใจไว้
หมวกม่วงแล้วก็ เสื้อม่วงแล้วก็ มีเสื้อคอม่วงอันนี้ใช่ ดาบไม่ใช่ไม่ใช่ มองไม่เห็นหรือไง เข้าทางไหนไม่เข้า เข้าทางนี้ โอ้ อย่าไปทั่ว โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้โห อ่ะ โอเคดี
หน้าที่นี้เหรอครับ
หน้าที่ของหนูคืออะไร ไม่มีหน้าที่ หน้าที่ของหนูอันดับแรกก็คือดูโทรศัพท์ทั้งวัน
นายท่านให้อิงเอ๋อช่วยท่านอีกแรง
ไม่อัพอ่ะ
อ่ะวันนี้ลืมแต่งหน้าปิดหน้าออกจากบ้านดีกว่า
ตรงนี้มาดิ โอ้ย
นายท่านให้อิงเอ๋อช่วยท่านอีกแรง
โอ้ยไป
อ่ะวันนี้ลืมแต่งหน้า
กล้ามาแย่งผู้หญิงกับข้า เจ้าอยากตายใช่ไหม
ข้าวถูกครับตอนนี้
ไม่เพียงพอ
นายท่านให้อิงเอ๋อช่วยท่านอีกแรงอ่ะวันนี้ลืม
กล้ามาแย่ง
ข้าแค่มองดูพวกเจ้าทะเลาะกันเฉยๆสุดท้ายแผ่นดินก็จะข้าแค่มองดูพวกเจ้าทะเลาะกันเฉยๆ
มองชมดอกไม้ในม่านหมอก ผู้คนในยุคที่วุจะเป็นของข้า
สุดท้ายแผ่นดินก็จะเป็นของข้า
กล้ามาแย่งผู้หญิงกับข้า เจ้าอยากตาย
ใช่
นายท่านให้อิงเอ๋อช่วยท่านอีกแรง
ให้อิงเอ๋ยช่วยท่านอีกแรง ให้อิงหมา
จ้า
จะดับแล้ว ชอบมาอ้าชอบมาอ้าลูกนางหน้าตาเฉยๆแถมเป็น ชอบมาชอบมา
มานั่งนี่เลย
ไม่นั่ง เดี๋ยวเดี๋ โอเค เออเออเออ
อ่ะวันนี้ลืมแต่งหน้า
อ๋อ
ปิดหน้าออกจากบ้านดีกว่า
เออ ดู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  คือมันไม่ไอ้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 นั่งอยู่เด้อจ้ะ แอบมองเธออยู่ เด้อจ้ะ
แม่ถูกแล้วลูก
เออมันชัดเจนอ่ะ ใส่ทำไมเรา อ่ะ
อ่ะวันนี้ลืมแต่งหน้า
เออ
ปิดหน้าออกจาก
กล้ามาแย่งผู้หญิงกับข้า
ข้าแค่มองดูพวกเจ้าทะเลาะกันเฉย
หนูไม่ใส่เด้อ
หืม
หนูไม่ใส่หนูไม่ไอสเปรย์ล้างมือแล้ว
กล้ามาแย่งผู้หญิงกับข้า เจ้าอยากตายใช่ไหม
ต้องเปลี่ยนนะเอาเป็นหิมะขาวแล้วกันนะ เอาไม่เอา มันจะเอาอะไรอีกอะ เธอทำอะไรเนี่ย ไม่เอาเอาอะไรเอามา
ไปเลย
เอามาสีอะไร สีดำเหรออ๋อสีดำ
ข้าแค่มองดูพวกเจ้าทะเลาะกันเฉยๆ
อืมเอานี้แล้วกันเอาเลยเอ้ย
เออลืมปากกามาด้วยว่ะ
โอ้โหเจ้าฮะ เออ
เอาปลาเอาปลาไปด้วยได้ปลาเอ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 ากับข้าวมาก่อนดิ
เข้าทางไหนอ่ะ
เข้าจอตาจะเข้าตรงนี้เดี๋ยวจะตามเครื่องตรงนี้ด้วย
เอาเอากับข้าว
ระวังข้างหลังเจ้า
อันไหนก็เอาไปให้แม่ล่ะ มีแล้วใช่ไหม
อันนี้ละกัน
เออไปไป
พอเข้าทางไหนนี่
เข้าทางนี้เข้าทางนี้เอาเครื่องเล็กก็ตั้งนี้ไง
แล้วเข้าเดี๋ยวไอ้นั่นมันไม่เอาแล้วไอ้เล็กอ่ะเดี๋ยวเขา
เออ บอกว่าน้ำ
เดี๋ยวยายจะเข้าทางนี้อ่ะ
เออเข้านี่แล้วน้ำมาเยอะก็บอกมันดิมันเอาไม่ได้
ไม่รู้ก็ช่วยบอกทีนะ เพราะไอ้เงาะนั่นสิ ใช่ไหมจ๊ะที่รักโอ้ เฮ้ยอะ
ลูกกับข้าวหกแล้วลูก
เฮ้ย เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ ไอ้เงาะ
ระวังข้างหลังเจ้า
ซื่อซาละมาตามเต้นตาบ้าไปบ้าไป อืมอันนี้ก็ได้อ๋อมันให้ตัวที่เราเลือกด้วยใช่ไหมก็โอเค นี่ทอง ทองหุย ทีเอาอีกที เอาเป็นเลเวลสิบเอ็ดเหมือนเขาโอเค อันนี้จะสอนอัพแบบ โอเคอัพให้มันเก่งขึ้นนะล่ะ โอเคอ่ะฮะ ไอ้เงาะเจ้าจ้ามาทำเส้นบ้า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  น้
ำแข็งก็สองถุงดิ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงแค่สิบหก
ความดันเกาไขมันครบสูตร เห็นนี่ปวดหัวเข่า
ระวังข้างหลังเจ้า
นี่กลัวกลัวเวลานี่ไม่กลัวอะไรนะกลัวจะเป็น ลำไส้อย่างเดียวถ้ามันเป็นพวกนี้แล้ว แย่ เพราะเราก่อนมัน อืม มันมาแล้วมันไม่ค่อยบอกด้วยนะ อืม เดี๋ยวนี้มันแบ่งกระแสเลือดอย่างเร็วด้วยแป๊บไอ้ เราก็ เราจะมานอนอยู่พักเป็นเดือนเป็นอะไรจะหยุดว่าเอาได้เลยตะแก้วว่าใช่ไหมแบบอาชีพแบบเรานี่เป็นคนตายขนาดที่หาซอกๆแค่นี้ยังแทบอยากไปพอจะใช้แล้ว เออ ทำนาเกี่ยวทีนึงหักค่าใช้จ่ายก็เหลือหมื่นกว่าบาทแล้วอีกสามสี่เดือนอ่ะกินทุกวัน ไม่รู้ เกี่ยวแล้วเกี่ยวพร้อมกันวันนั้นแหละ เออได้ไปสามหมื่นกว่าบาทมั้งสามหมื่นมั้งยังดี ข้าวดีดมันแยะ มันต้องรักษาโอ้ทำนาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะถ้าข้าวดีดขึ้นเมื่อไหร่แล้วเลิก ลงทุนไปมันก็แค่พันข้าวแล้วก็รถตี ฉีดยาก็ฉีดตัวเองยามันฉีดกี่ครั้งไม่รู้ แล้วก็แค่รถดันไปไปดันทำคันทำอะไรแค่นั้นนะ ถ้าคิดให้ละเอียดมันก็ มันก็พอได้อยู่แต่แต่มันก็ไปเต็มที่อ่ะ พอได้ นี่ที่บ้านนี่ได้น่าจะสิบกว่าไร่แต่สิบหกสิบเจ็ดไร่ข้าวมันเสียมันเป็นโรคอ่ะ ได้ข้าวไปแค่สิบ สิบกว่าตันนั่นเอง แล้ววันวันจะออกไปดูน้ำ
ใช่มาอยู่กับชายมา
ไปชุดหนึ่ง
แค่นี้นะทุกคน
เออที่บ้านเรามันเป็นที่